ขนาดของลูกเขยที่มันใหญ่เกินไปทำให้ลูกสาวต้องเจ็บปวดทุกครั้ง คุณแม่คะหนูพยายามจะระวังแล้ว แต่มันช่วยไม่ได้จริงๆคำสารภาพที่สั่นเครือของพิมพ์ทำให้คุณนวลถอนหายใจยาวในที่สุดเธอก็ตัดสินใจ ภูมิแม่ขอดูเองได้ไหม ภูมิสะดุ้งโหยงและลุกขึ้นทันที คุณแม่ครับ พูดอะไรอย่างนั้นครับ แต่นวลกลับก้าวเข้ามาใกล้แล้วกระซิบก็เพื่อพิมพ์นะ เชื่อใจแม่สิ และแล้วความจริงก็ปรากฏต่อ หน้าแม่ยายนี่มันใหญ่ขนาดนี้เป็นเรื่องปกติจริงหรือ พร้อมกับความประหลาดใจสัญชาตญาณของเธอที่หลับไหลมานานถึง 6 ปีก็ถูกปลุกให้ตื่นขึ้น ในที่สุดทั้งสองก็ได้เปิดประตูต้องห้ามที่ไม่อาจหวนคืนก่อนเริ่มเรื่อง โปรดกดติดตามและกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ งั้นเรามาเริ่มเรื่องกันเลยค่ะ เวลา5 ทุ่มของคืนหนึ่ง ความเงียบอันหนักอึ้งโรยตัวอยู่ภายในห้องนอนของบ้านคู่รักข้าวใหม่ปลามัน พิมพ์หญิงสาววัย 26 ปี นั่งอยู่บนขอบเตียงมือทั้งสองข้างกุมกันแน่น แม้จะแต่งงานมาได้ 6 เดือนแล้ว แต่เธอก็ยังคงหวาดกลัวช่วงเวลานี้เสมอเมื่อเสียงน้ำในห้องน้ำหยุดลง ไหล่ของพิมพ์ก็สั่นเทาเล็กน้อย ภูมิชายหนุ่มวัย 29 ปี เดินออกมาพร้อมกับใช้ผ้าขนหนูเช็ดผม เมื่อเห็นท่าทางเกรงของภรรยาสีหน้าของเขาก็หนักอึ้งไปด้วย พิมพ์ถ้าวันนี้เหนื่อยก็นอนพักเถอะนะ ภูมิพูดอย่างระมัดระวัง แต่พิมพ์ส่ายหน้าไม่เป็นไรค่ะพี่ภูมิ ภูมินั่งลงข้างภรรยาและโอบไหล่เธออย่างนุ่มนวลเขารู้สึกได้ว่าร่างกายของพิมพ์เกร็งขึ้นชั่วขณะ แต่เขาก็เคลื่อนไหวให้ช้าลงกว่าเดิม พี่จะไม่บังคับนะ ทำตัวตามสบาย แต่เมื่อเสื้อผ้าของภูมิถูกถอดออก และเผยให้เห็นร่างกายของเขา ใบหน้าของพิมพ์ก็ซีดเผือดทำไมถึงใหญ่ขนาดนี้นะ พิมพ์พึมพำกับตัวเองเบาๆทุกครั้งที่เห็นขนาดอันมหึมาของภูมิ เธอก็รู้สึกมืดแปดด้าน พี่ขอโทษนะพิมพ์ พี่เองก็ควบคุมมันไม่ได้ ภูมิทำหน้าขอโทษไม่เป็นไรค่ะ พิมพ์ต้องปรับตัวให้ได้เอง พิมพ์ฝืนยิ้มพูด แต่ในใจกลับเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ภูมิเข้าหาภรรยาอย่างระมัดระวังยิ่งขึ้น พี่จะทำช้าๆจริงๆนะ ถ้าเจ็บให้รีบบอกทันที พิมพ์พยักหน้า แต่ร่างกายของเธอก็เกร็งจนแข็งทื่อไปแล้ว ภูมิเริ่มถอดเสื้อผ้าของภรรยาอย่างนุ่มนวล พิมพ์ผลับตาแน่น เตรียมใจรับความเจ็บปวดที่กำลังจะมาถึงเวลาผ่านไปเนิ่นนาน ในห้องนอนที่เคยเงียบสงบ มีเพียงเสียงครวญครางเบาๆดังขึ้นเป็นครั้งคราวมันไม่ใช่เสียงแห่งความสุข แต่เป็นเสียงแห่งความเจ็บปวดค่ำคืนอันยาวนานกำลังจะผ่านพ้นไป เมื่อเข็มนาฬิกาชี้เวลาเที่ยงคืนความเงียบก็กลับมาเยือนห้องนอนอีกครั้ง พิมพ์ลุกขึ้นยืนอย่างโซเซ่ ขาของเธอไม่มีแรงขอไปเข้าห้องน้ำแป๊บนะคะ เสียงของเธอแผ่วเบาและสั่นเครือกว่าปกติภูมิเห็นสภาพของภรรยา แล้วก็รู้สึกเจ็บปวดใจ แต่ท่าเดินของพิมพ์นั้นดูไม่ปกติเลย เมื่อประตูห้องน้ำปิดลง ภูมิมองเพดานแล้วถอนหายใจยาวในห้องน้ำพิมพ์กำลังส่องกระจก ใบหน้าที่ซีดเซียวและขอบตาที่เปียกชื้นสะท้อนอยู่ในกระจกจะต้องทนไปถึงเมื่อไหร่นะ พิมพ์พึมพำเบาๆ แล้วล้างหน้าด้วยน้ำเย็น เธอหยิบยาแก้ปวดจากลิ้นชักออกมากิน ตอนนี้ถ้าไม่มียานี้เธอก็คงนอนไม่หลับขณะเดียวกันในห้องนอนภูมิกำลังจมอยู่กับความรู้สึกผิด เพราะร่างกายที่กำยำโดยกำเนิดของเขาทำให้ภรรยาที่รักต้องทนทุกข์ทรมานเช่นนี้ เขาพยายามค้นหาวิธีต่างๆในอินเทอร์เน็ต แต่ก็ไม่พบวิธีแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ จะทำยังไงดีนะ ภูมิพึมพำถ้าชวนไปหาหมอ พิมพ์ก็คงจะอาย แต่จะปล่อยให้สถานการณ์เป็นแบบนี้ต่อไปก็ไม่ได้ เมื่อพิมพ์ออกจากห้องน้ำและกลับมาที่เตียง พี่ภูมินอนก่อนเลยค่ะ พิมพ์พี่ขอโทษจริงๆนะ ก็บอกแล้วไงคะว่าไม่เป็นไร ต่อเสียงของพิมพ์เต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า คืนนั้นทั้งสองคนนอนหันหลังให้กัน แม้จะรักกัน แต่ปัญหานี้กลับเป็นเหมือนกำแพงที่ขวางกั้น เช้าวันรุ่งขึ้น พิมพ์กำลังแต่งหน้าจัดที่หน้าโต๊ะเครื่องแป้ง เธอพยายามปกปิดใบหน้าที่ซีดเซียวและรอยคล้ำใต้ตา เธอรู้สึกกังวลว่าจะตอบคำถามของเพื่อนร่วมงานที่ถามถึงชีวิตหลังแต่งงานอย่างไรดี ในขณะเดียวกันภูมิก็ก้าวเท้าไปทำงานอย่างหนักอึ้ง ภาพความเจ็บปวดของภรรยาเมื่อคืนยังคงเวียนอยู่ในหัวของเขา ช่วงพักกลางวันเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งเดินเข้ามาทัก ภูมิทำไมหน้าเศร้าอย่างนั้นล่ะ เพิ่งแต่งงานไม่ใช่หรออ๋อแค่เหนื่อยๆนะ ภูมิฝืนยิ้มตอบ แต่ในใจกลับรู้สึกอึดอัด เขาจะระบายความทุกข์ใจนี้ให้ใครฟังได้ล่ะ เย็นวันนั้นเมื่อกลับถึงบ้าน ทั้งสองคนก็ทานอาหารเย็นในบรรยากาศที่น่าอึดอัดแม้จะรักกัน แต่ก็รู้สึกเหมือนกำลังห่างกันไปเรื่อยๆ พิมพ์คิดในใจ ถ้าได้ระบายปัญหานี้ให้ใครสักคนฟังก็คงจะดี แต่เรื่องที่ละเอียดอ่อน เช่นนี้จะไปเล่าให้ใครฟังได้ หลายวันผ่านไป สถานการณ์ก็ยังไม่ดีขึ้น ความเจ็บปวดของพิมพ์กลับยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ1สัปดาห์ต่อมา บ่ายวันเสาร์พิมพ์ไปเยี่ยมบ้านของคุณนวลแม่ของเธอ คุณนวลวัย52 ปี ซึ่งเป็นม่ายมา6 ปีแล้ว รู้สึกถึงความผิดปกติตั้งแต่ตอนที่ลูกสาวก้าวเข้าประตูมา ลูกสาวที่ปกติจะทักทายด้วยน้ำเสียงสดใสร่าเริง วันนี้กลับเพียงแค่ก้มหัวเล็กน้อยอย่างหมดแรง มาแล้วเหรอลูก คุณนวลทักทายอย่างยินดี แต่สีหน้าของพิมพ์กลับไร้ซึ่งชีวิตชีวาท่าเดินของลูกสาวที่มุ่งหน้าไปยังห้องนั่งเล่นก็ดูเชื่องช้าและระมัดระวังกว่าปกติ โดยเฉพาะตอนที่นั่งลงบนโซฟา เธอค่อยๆบิดตัวเล็กน้อยแล้วนั่งลงอย่างช้าๆ ซึ่งคุณนวลสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจน คุณนวลเป็นแม่ที่เลี้ยงดูลูกสาวมาเกือบ30 ปี เธอมีสายตาที่เฉียบคมและไม่พลาดแม้แต่การเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆของพิมพ์ขณะที่เตรียมน้ำชา คุณนวลก็คอยสังเกตท่าทางของลูกสาวอยู่ตลอดเวลา ปกติแล้วพิมพ์จะตามเข้ามาช่วยในครัว แต่วันนี้เธอกลับนั่งนิ่งๆบนโซฟา มองออกไปนอกหน้าต่างอย่างเหม่อลอย พิมพ์ช่วงนี้ดูเหนื่อยๆนะ มีเรื่องอะไรหรือเปล่าลูก คุณนวลระวางถ้วยชาลงแล้ว ถามอย่างระมัดระวัง ไหล่ของพิมพ์ห่อเข้าหากัน ไม่มีอะไรค่ะแม่ แค่ช่วงนี้งานยุ่งนะคะ แต่เสียงของพิมพ์กลับไร้ซึ่งความสดใสเหมือนเคย คุณนนท์รู้ทันทีว่าลูกสาวกำลังโกหกเธอรู้ดีถึงนิสัยเฉพาะตัวของพิมพ์เวลาโกหก ทั้งการหลบสายตาการขยับนิ้วไปมา และเสียงที่เบาลงพิมพ์อย่าโกหกแม่เลยนะ ดูเหมือนจะไม่สบายตรงไหนหรือเปล่า น้ำเสียงที่อบอุ่นแต่หนักแน่นของคุณนรนทำให้ขอบตาของพิมพ์ร้อนเผาความรู้สึกที่อัดอั้นไว้กำลังจะระเบิดออกมา คุณนรนขยับเข้าไปนั่งข้างๆแล้วโอบไหล่ลูกสาวอย่างนุ่มนวลเมื่อไออุ่นจากผู้เป็นแม่แผ่ซ่านเข้ามา ในที่สุดพิมพ์ก็ยอมเปิดปาก แม่คะ คือว่ามันเป็นเรื่องที่น่าอายมาก คุณนรอดทนรอฟังเสียงที่สั่นเครือของลูกสาว เธอพอจะเดาได้ว่าลูกสาวกำลังจะพูดเรื่องอะไร แต่ก็อยากให้ลูกเป็นคนพูดออกมาเอง ครู่ใหญ่พิมพ์ก็ก้มหน้าลงต่ำแล้วพูดว่าพี่ภูมิ เขาใหญ่เกินไปค่ะ ทุกครั้งมันเจ็บมากจนทนไม่ไหว ดวงตาของคุณนนท์เบิกกว้างในทันที ตอนแรกเธอยังไม่เข้าใจในทันทีว่าลูกสาวกำลังพูดถึงเรื่องอะไร แต่ไม่นานก็เข้าใจสถานการณ์ได้ เพราะเธอเองก็เคยผ่านช่วงวัยสาวมาก่อน แต่ในมุมหนึ่งของหัวใจกลับมีความรู้สึกแปลกๆเกิดขึ้น ความอยากรู้อยากเห็นในฐานะผู้หญิงที่หลงลืมไปนานถึง 6 ปีอ๋อ เป็นเรื่องนั้นเองเหรอ ใบหน้าของคุณนวลแดงละเรือขึ้นมาเล็กน้อย แต่เมื่อเห็นสีหน้าที่เจ็บปวดของลูกสาว เธอก็รู้ว่านี่ไม่ใช่เวลาที่จะมาเขินอาย นี่สีหน้าที่ทำให้ลูกดูโทนมานมาตลอด แล้วได้ไปหาหมอหรือยัง จะไปหาหมอแล้วเล่าเรื่องแบบนี้ได้ยังไงคะน่าอายจะตาย พิมพ์ส่ายหน้า คุณนวลกอดลูกสาวแน่นแล้วลูบหลังเบาๆ ไม่เป็นไรนะลูกเดี๋ยวแม่จะลองหาทางดู แต่ลึกๆแล้ว คุณนวลเองก็ไม่รู้ว่าจะช่วยได้อย่างไร แต่ที่แปลกคือ เธอเริ่มเกิดความอยากรู้อยากเห็นในตัวลูกเขยอย่างภูมิขึ้นมา มันจะใหญ่ขนาดไหนกันนะ หลายวันต่อมา คุณนวลโลโทรหาภูมิ ลูกเขยของเธอ ภูมิ ถ้ามีเวลาแวะมาหาแม่ที่บ้านหน่อยนะ เธอสัมผัสได้ถึงความประหม่าในน้ำเสียงของภูมิผ่านทางโทรศัพท์ คุณแม่ครับ คือผมทำอะไรผิดหรือเปล่าครับ ไม่ใช่หรอกมีเรื่องจะคุยเกี่ยวกับพิมพ์นะ เรื่องสำคัญนะต้องมาให้ได้ น้ำเสียงที่จริงจังของคุณนวลทำให้ภูมิยิ่งรู้สึกกังวล เขาอดคิดไม่ได้ว่าภรรยาของเขาจะเล่าเรื่องของพวกเขาสองคนให้แม่ฟังแล้วหรือเปล่า เย็นวันต่อมา ภูมิยืนลังเลอยู่หน้าประตูบ้านของคุณนวลเป็นเวลานาน เขาทำท่ายกมือขึ้นจะกดกริ่งแล้วก็ลดลงหลายครั้ง เข้ามาสิภูมิ คุณนวลที่มาเปิดประตูมีสีหน้าที่จริงจังกว่าปกติ วันนี้เธอสวมเสื้อบลาสีเบจอ่อนกับกระโปรงสีดำและยังฉีดน้ำหอมอ่อนๆ อีกด้วยเมื่อภูมินั่งลงในห้องนั่งเล่น เขาก็วางมือบนเข่าและเอาแต่ก้มหน้ามองพื้น คุณนวลมองลูกเขยแล้วรู้สึกได้ว่าเขาก็คงกำลังทุกข์ใจอยู่ไม่น้อย ภูมิแม่ได้ยินเรื่องจากพิมพ์แล้วนะ ร่างของภูมิสะดุ้งคุณแม่ครับ คือว่าเสียงของเขาสั่นไม่เป็นไรหรอกแต่พิมพ์เขาโซมานมากนะภูมิก้มหน้าลงต่ำผมขอโทษครับผมพยายามระวังแล้วแต่ก็ช่วยไม่ได้จริงๆคุณณรงค์มองลูกเขาอยู่ครู่หนึ่งแล้วจึงเอ่ยขึ้นอย่างระมัดระวังได้ลองวิธีอื่นดูบ้างหรือยังผมลองหาในอินเทอร์เน็ตแล้วก็เคยคุยเรื่องไปหาหมอแต่พิมพ์เขาอายครับแววตาของภูมิเต็มไปด้วยความห่วงใยอย่างแท้จริงเมื่อเห็นดังนั้นความคิดที่อาจหาญก็แวบเข้ามาในใจของคุณนวลภูมิให้แม่ลองดูสถานการณ์หน่อยได้ไหมคุณแม่ครับ พูดอะไรอย่างนั้นครับภูมิที่ตกใจพยายามจะลุกขึ้นแต่คุณนวลใช้มือห้ามไว้เรื่องร่างกายของผู้หญิงแม่ย่อมรู้ดีกว่าจะได้รู้ว่าทำยังไงพิมพ์ถึงจะเจ็บน้อยลงไงล่ะเมื่อคุณนวลขยับเข้ามาใกล้ภูมิก็ถอยไปจนสุดโซฟาแบบนี้ไม่ได้นะครับเสียงของเขาสั่นแต่เมื่อสบตากับแววตาที่อ้อนวอนของคุณนวลเขาก็ปฏิเสธได้ไม่เต็มปากเพื่อพิมพ์จริงๆเหรอครับเมื่อภูมิถามคุณนวลก็พยักหน้าแน่นอนสิจะมีเหตุผลอื่นได้ยังไงแต่ในใจของเธอนั้นมีความรู้สึกอื่นคุกรุ่นอยู่แล้วภูมิครุ่นคิดอยู่นานในที่สุดก็พยักหน้าถ้าเพื่อพิมพ์จริงๆ ก็ได้ครับแววตาของคุณนนท์เปลี่ยนไปใช่เพื่อพิมพ์คุณนนท์นั่งลงข้างๆภูมิและวางมือบนไหล่ของเขากลิ่นกายอุ่นๆลอยมาแตะจมูกร่างกายของภูมิสั่นเทาเล็กน้อยเรื่องนี้ต้องเป็นความลับระหว่างเราสองคนนะ เสียงกระซิบของเธอและลมหายใจที่รดต้นคอทำให้หัวใจของภูมิเต้นรัว สัมผัสของคุณนรนเริ่มทวีความกล้าหาญขึ้นเรือ อ้อยเธอปลดกระดุมเสื้อของเขาและพึมพำร่างกายดีจริงๆนะภูมิรู้สึกสับสนแต่แปลกที่เขาไม่ได้รู้สึกแย่เลยคุณแม่ครับพอเถอะครับแต่สัมผัสของเธอไม่ยอมหยุดก็เพื่อพิมพ์ไม่ใช่หรอคำพูดของคุณนวลทำให้ภูมิไม่สามารถขัดขืนได้อีกต่อไปแต่นี่มัน แม้ปากจะปฏิเสธแต่ร่างกายกลับตอบสนองในทางตรงกันข้ามในที่สุดภูมิก็ดึงคุณนวลเข้ามากอดภูมิใจเย็นๆคุณนวลพูดแต่เขาถูกสัญชาตญาณครอบงำไปแล้วเมื่อถึงห้องนอนภูมิก็วางเธอลงบนเตียงและเริ่มถอดเสื้อผ้าของเธอ ไม่ได้นะแต่ผมทนไม่ไหวแล้วครับทั้งคู่สลับกันระหว่างการขอโทษและความขัดแย้งแต่ก็ไม่สามารถหยุดได้ในที่สุดทั้งสองก็จมดิ่งลงในห้วงแห่งความสุขในห้องนอนที่เงียบสงมีเพียงเสียงหอบหายใจรุนแรงดังระงม แสงอาทิตย์ยามเย็นสาดส่องร่างที่เกี่ยวกวัดของคนทั้งสองเมื่อทุกอย่างสิ้นสุดลง ภูมินอนหอบหายใจและมองเพดานคุณแม่ครับผมทำอะไรลงไปเมื่อสติกลับคืนมาความรู้สึกผิดก็ถาโถมเข้ามาคุณนวลเองก็ตกอยู่ในความรู้สึกที่ซับซ้อนเราทำเรื่องที่เลวร้ายลงไปแล้วสินะภูมิกุมขมับและโทษตัวเองถ้าพิมพ์รู้จะทำยังไงครับคุณนวลวางมือบนไหล่ของเขา ไม่ใช่ความผิดของเธอคนเดียวนะแม่ก็เหมือนกันแต่ทั้งสองต่างก็รู้ดีว่าเรื่องนี้ไม่มีทางที่จะเป็นเรื่องปกติได้ภูมิตำหนิตัวเองระหว่างทางกลับบ้านแต่ในขณะเดียวกันความรู้สึกเล่าร้อนเมื่อครู่ก็ยังคงแจ่มชัดอยู่ในความทรงจำคุณนวลซึ่งอยู่บ้านคนเดียวก็จมอยู่กับความเสียใจ แต่ก็ไม่อาจปฏิเสธความรู้สึกเต็มเปี่ยมที่ได้สัมผัสในรอบ6 ปีได้ คืนนั้น เมื่อกลับถึงบ้านภูมิก็ข่มตาหลับไม่ลงเขานอนมองเพดานอยู่ข้างๆพิมพ์ที่หลับไปแล้วพลางตำหนิตัวเองฉันมันบ้าจริงๆที่ไปทำเรื่องแบบนั้นกับคุณแม่ภูมิพึมพำเบาๆแต่ในอีกด้านหนึ่งความรู้สึกรุนแรงเมื่อตอนบ่ายยังคงค้างอยู่ในร่างกาย มันแตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับความสัมพันธ์ที่ต้องคอยระมัดระวังตลอด 6 เดือนที่ผ่านมา เมื่อมองพิมพ์ที่กำลังหลับอยู่ข้างๆความรู้สึกผิดก็ยิ่งทวีคูณทำเรื่องแบบนั้นลับหลังภรรยาที่นอนหลับอย่างไร้เดียงสาได้ยังไงกันขณะเดียวกัน คุณนนท์ก็กำลังสับสนกับความรู้สึกของตัวเองอยู่ในคอนโดคนเดียว เธอยืนอยู่หน้ากระจกมองร่างกายของตัวเอง และยังคงรู้สึกร้อนเผาในทุกจุดที่มือของภูมิสัมผัส ไออุ่นจากร่างกายของผู้ชายและเสียงหอบหายใจที่รุนแรง ซึ่งเธอได้สัมผัสในรอบ 6 ปียังคงสดใส เรื่องแบบนี้ต้องไม่เกิดขึ้นอีก คุณนนท์พึมพำแต่ในใจกลับคิดตรงกันข้าม อันที่จริง ความปรารถนาที่จะได้สัมผัสช่วงเวลานั้นอีกครั้งกำลังคุกรุ่นอยู่ข้างใน เช้าวันรุ่งขึ้น ภูมินั่งทานอาหารเช้ากับพิมพ์ พี่ภูมิเมื่อวานไปบ้านแม่มาเหรอคะ เมื่อพิมพ์ถามอย่างร่าเริง ช้อนในมือของภูมิก็สั่น แวะไปแป๊บเดียว ภูมิพยายาม รักษาสีหน้าให้เป็นปกติคุยอะไรกันเหรอคะ ก็ท่านแค่เป็นห่วงเธอนะ ภูมิไม่สามารถมองตาที่ใสซื่อของภรรยาได้ตรงๆ พิมพ์ไม่ได้สังเกตเห็นท่าทีที่ผิดปกติของสามี เสียงของภูมิเบาลงเรื่อยๆ เพราะความรู้สึกผิดที่ต้องโกหกในหัวของภูมิ แต่ภาพช่วงเวลาอันเร่าร้อนกับคุณนวลผุดขึ้นมาซ้ำๆ เย็นวันนั้นในความสัมพันธ์กับพิมพ์ ภูมิยิ่งระมัดระวังมากขึ้น เพราะเรื่องที่เกิดขึ้นกับแม่ยายเมื่อวานทำให้เขารู้สึกผิดต่อภรรยาอย่างมาก1 สัปดาห์ผ่านไป แต่ทั้งภูมิและคุณนวลต่างก็ไม่สามารถลืมเรื่องในวันนั้นได้ ภูมิไม่มีสมาธิทำงานส่วนคุณนวลเมื่อต้องอยู่คนเดียวนานขึ้น ความเหงาก็ยิ่งเพิ่มพูน โดยเฉพาะคุณนวลความปรารถนาในฐานะผู้หญิงที่หลับไหลมาตลอด6 ปีได้ถูกปลุกขึ้นมาอย่างสมบูรณ์แล้ว เธออยากจะสัมผัสความรู้สึกรุนแรงที่ได้รับจากภูมิอีกครั้ง ในที่สุดคุณนวลก็ส่งข้อความหาภูมิ ภูมิ ถ้ามีเวลาแวะมาหน่อยนะ มีเรื่องจะปรึกษาเกี่ยวกับพิมพ์ หัวใจของภูมิเต้นรัวเมื่อได้รับข้อความ แม้จะชา ออกว่าปรึกษา แต่เขาก็รู้ดีว่ามันหมายความว่าอะไรไม่ได้นะ ทำแบบนี้ไม่ได้ ภูมิพยายามห้ามใจตัวเอง แต่สุดท้ายเขาก็ขับรถไปยังบ้านของคุณนวล มันเป็นแรงดึงดูดที่ไม่อาจต้านทานได้ เมื่อถึงบ้านของคุณนวล ภูมิยืนลังเลอยู่ครู่หนึ่งแล้วจึงกดกริ่ง มาแล้วเหรอภูมิ คุณนวลที่มาเปิดประตูดูแตกต่างไปจากปกติ เธอแต่งหน้าอย่างตั้งใจ และสวมชุดเดรสที่สวยงาม คุณแม่ครับ มีเรื่องอะไรจะปรึกษาเหรอครับ นั่งก่อนสิดื่มชาหน่อย คุณนวลนำภูมิไปยังห้องนั่งเล่น แต่ทั้งคู่ไม่ได้สนใจชาเลย ต่างคนต่างรู้สึกประหม่าจนเกิดความเงียบที่น่าอึดอัดภูมิ หลังจากวันนั้นแล้ว พิมพ์เป็นยังไงบ้าง คุณนวลเป็นฝ่ายเริ่มบทสนทนาก่อน ดูเหมือนจะดีขึ้นมากครับ ภูมิตอบอย่างระมัดระวัง งั้นก็ดีเลยนะ แสดงว่าแม่ช่วยได้สินะ น้ำเสียงของคุณนวลเจือไปด้วยความพึงพอใจ แต่บางทีก็อาจจะต้องตรวจสอบดูอีกครั้งนะ คุณนวลพูดพลางมองหน้าภูมิหัวใจของภูมิเริ่มเต้นเร็วขึ้น คุณแม่ครับ นั่นมันหมายความว่ายังไงครับ เธอก็รู้นี่ว่าฉันหมายถึงอะไร คุณนวลกระซิบพลางเดินเข้ามาหาภูมิ ภูมิพยายามจะลุกขึ้น แต่ขากลับไม่มีแรง คุณแม่ครับ ทำแบบนี้ไม่ได้นะครับ ครั้งที่แล้วเป็นครั้งสุดท้าย บอกว่าเป็นครั้งสุดท้าย แต่เธอก็ยังคิดถึงมันอยู่ตลอดไม่ใช่หรอ มือของคุณนวลวางลงบนไหล่ของภูมิ ผมจริงๆ ภูมิพยายามปฏิเสธ แต่กลิ่นหอมของคุณนวลลอยมาแตะจมูก ความทรงจำอันเร่าร้อนครั้งก่อนหวนกลับคืนมาอีกแค่ครั้งเดียวนะ ครั้งสุดท้ายจริงๆ คุณนรกกระซิบข้างหูของภูมิ สติของภูมิเริ่มสั่นคลอนอีกครั้ง ไม่ได้ครับ ถ้าพิมพ์จับได้ พิมพ์ตอนนี้อยู่ที่ทำงาน ไม่มีทางรู้หรอก สัมผัสของคุณนวลเริ่มรุกเร้ามากขึ้น ภูมิพยายามขัดขืนเป็นครั้งสุดท้าย แต่ก็สายไปเสียแล้ว เขากำลังพ่ายแพ้ต่อการยั่วยวนแห่งความสุขอีกครั้งเหมือนครั้งก่อน คุณแม่ครับ ครั้งสุดท้ายจริงๆนะครับ ใช่ ครั้งสุดท้ายจริงๆ แต่ทั้งสองต่างก็รู้ดีว่านี่ไม่มีทางเป็นครั้งสุดท้ายได้ เวลาผ่านไปเนิ่นนาน ครั้งนี้ทั้งสองก็ได้ก้าวข้ามเส้นต้องห้ามอีกครั้ง และหลังจากเสร็จสิ้นก็ตกอยู่ในความรู้สึกผิดเช่นเดิม แต่ครั้งนี้ความพึงพอใจกลับมีมากกว่าความรู้สึกผิด พวกเขาต้องยอมรับว่าต่างฝ่ายต่างตกหลุมรักกัน และกันอย่างถอนตัวไม่ขึ้น ภูมิ เราคงกำลังเดินไปในทางที่กลับตัวไม่ได้แล้วสินะ คุณนวลพูดขณะซบอยู่ในอ้อมแขนของภูมิครับ แต่ตอนนี้คงหยุดไม่ได้แล้ว ภูมิก็สารภาพอย่างตรงไปตรงมา ตอนนี้ความสัมพันธ์ของทั้งสองได้พัฒนาไปไกล เกินกว่าแค่ความสัมพันธ์ทางกายแล้ว เมื่อเวลาผ่านไป1 เดือน การพบกันของภูมิและคุณนวลก็บ่อยครั้งขึ้น ตอนแรกยังมีข้ออ้างว่าเป็นการปรึกษาเรื่องพิมพ์ แต่ตอนนี้แม้แต่ข้ออ้างนั้นก็ไม่มีความหมายอีกต่อไป ทั้งสองต่างก็ขาดกันและกันไม่ได้แม้แต่วันเดียว ภูมิไปหาคุณนวลที่บ้านแทบทุกวัน ทั้งหลังเลิกงาน ตอนพักกลางวัน หรือแม้กระทั่งตอนเช้ามืด มันเป็นความรักที่ลึก ซึ่งเกินกว่าแค่แรงดึงดูดทางกาย คุณแม่ครับ วันหนึ่งภูมิเรียกคุณนรดด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความโหยหาภูมิ แววตาที่คุณนรมองภูมิก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ความรู้สึกของชายหญิงที่ก้าวข้ามความสัมพันธ์ของแม่ยายและลูกเขยเอ่อล้นออกมา ผมคงเป็นบ้าไปแล้วจริงๆ ถ้าวันไหนไม่ได้เจอคุณแม่ ผมแทบจะคลั่งเลยครับ ภูมิกระซิบพลางดึงคุณนนท์เข้ามากอด แม่ก็เหมือนกัน นี่มันคือความรักหรือเปล่านะ คุณนนท์เองก็สับสนกับความรู้สึกที่แท้จริงที่ได้สัมผัสในรอบ 6 ปี แต่แล้วช่วงเวลาอันแสนหวานของพวกเขาก็มีผู้ขัดขวางที่ไม่คาดคิดปรากฏตัวขึ้น วันหนึ่งขณะที่คุณนนท์กำลังซื้อของอยู่ที่ซูเปอร์มาร์เก็ต ก็มีคนเรียกจากด้านหลัง คุณนวล ใช่คุณนวลจริงๆด้วย เมื่อหันไปก็พบว่าเป็นคุณสมชาย อดีตเพื่อนร่วมงานคุณสมชายวัย 55 ปี เป็นพ่อม่ายที่ภรรยาเสียชีวิตไปเมื่อ 2 ปีก่อน อ้าว คุณสมชายมาทำอะไรแถวนี้คะ คุณนรวนทักทายอย่างเป็นกันเอง ผมเพิ่งย้ายมาอยู่แถวนี้นะคะ บังเอิญเจอคุณนรวนพอดี แววตาของคุณสมชายมีความรู้สึกพิเศษซ่อนอยู่ อันที่จริงเขาแอบสนใจคุณนรวนมาตั้งแต่ก่อนแล้ว งั้นเราก็เป็นเพื่อนบ้านกันแล้วสิคะยินดีที่ได้รู้จักค่ะคุณนวลครับ ถ้าไม่รังเกียจไปดื่มกาแฟกันสักแก้วไหมครับ คุณสมชายเอ่ยชวนอย่างระมัดระวัง คุณนวลลังเลเล็กน้อย แต่ก็ไม่มีเหตุผลที่จะปฏิเสธได้ค่ะ ที่ร้านกาแฟคุณสมชายเริ่มเปิดประเด็น คุณนนท์ครับ อยู่คนเดียวไม่ลำบากหรอครับ ก็ชินแล้วล่ะค่ะ ผมเองก็อยู่คนเดียวมา2 ปีแล้วเหงามากเลยครับ คุณนวลเป็นเหมือนกันไหมครับคำพูดของคุณสมชายมีความหมายลึกซึ้งซ่อนอยู่ ก็มีเหงาบ้างเป็นบางครั้งค่ะ คุณนวลตอบตามตรง แต่ตอนนี้เธอมีภูมิอยู่แล้ว จึงไม่รู้สึกเหงาเลย ถ้าอย่างนั้นไม่สนใจจะใช้เวลาร่วมกับผมบ้างเหรอครับ ในที่สุดคุณสมชายก็เผยความในใจออกมาคุณสมชายคะอาจจะไม่ต้องถึงขั้นแต่งงานใหม่ก็ได้ครับ แค่เป็นที่พึ่งให้กันและกันก็พอ คุณนวลรู้สึกประหลาดใจ มันเป็นข้อเสนอที่ไม่คาดคิด ผมอาจจะพูดกระทันหันไปหน่อย แต่ลองค่อยๆ คิดดูนะครับ เย็นวันนั้นคุณนวลเล่าเรื่องนี้ให้ภูมิฟังอะไรนะครับ มีคนมาขอคุณแม่แต่งงานเหรอครับ สีหน้าของภูมิบิดเบี้ยวในทันที ไม่ใช่ถึงขั้นแต่งงานหรอกแค่ชวนมาอยู่ด้วยกัน ไม่ได้เด็ดขาดครับ ภูมิมีปฏิกิริยา อย่างรุนแรงความหึงหวงที่รุนแรงจนตัวเขาเองก็ตกใจพุ่งพล่านขึ้นมา ภูมิอย่าตื่นเต้นไปเลยแม่จะปฏิเสธอยู่แล้ว ก็ต้องปฏิเสธสิครับผมยอมให้คุณแม่ถูกผู้ชายคนอื่นแย่งไปไม่ได้คำสารภาพของภูมิทำให้คุณนนท์ตกใจภูมิ คุณแม่ครับ ผมรักคุณแม่จริงๆนะครับ ตอนนี้ข้ออ้างว่าเพื่อพิมพ์ก็ไม่จำเป็นอีกต่อไปแล้ว ภูมิพูดพลางจับมือของคุณนนท์แน่น ตอนแรกผมคิดว่าเป็นแค่แรงดึงดูดทางกาย แต่ตอนนี้ผมแน่ใจแล้ว ผมขาดคุณแม่ไม่ได้ น้ำตาคลอหน่วยในดวงตาของคุณนวลแม่ก็รักเธอนะภูมิ ทั้งสองกอดกันแน่น ตอนนี้ไม่จำเป็นต้องปิดบังหรือหาข้ออ้างอีกต่อไปแล้ว มันคือช่วงเวลาที่พวกเขายืนยันความรักที่แท้จริงต่อกัน แต่คุณสมชายไม่ใช่คนที่จะยอมแพ้ง่ายๆหลายวันต่อมา เขาก็มาอยู่หน้าบ้านของคุณนวล คุณนโลครับ เรื่องข้อเสนอของผมคิดดูหรือยังครับ ขอโทษด้วยนะคะ คุณสมชายตอนนี้ยังไม่พร้อมค่ะ ค่อยๆคิดก็ได้ครับผมรอได้ คุณสมชายพูดพลางยื่นช่อดอกไม้ให้ แล้วสุดสัปดาห์นี้ผมจองร้านอาหารดีๆไว้ไปด้วยกันไหมครับ ก่อนที่คุณนวลจะตอบ ประตูทางเข้าอพาร์ตเมนต์ก็เปิดออกภูมิปรากฏตัวขึ้น สวัสดีครับภูมิพูดทักทายคุณสมชาย คุณสมชายมองภูมิอย่างสงสัย สวัสดีครับ ผมชื่อภูมิครับ เป็นลูกเขยของคุณแม่ภูมิแนะนำตัวอย่างสุภาพ แต่ในใจกลับเดือดดาลผู้ชายคนนี้ถึงกับเอาดอกไม้มาให้ผู้หญิงของเขาเลยเหรออ๋อ ลูกเขยนี่เองยินดีที่ได้รู้จักครับ คุณสมชายทักทาย แต่ภูมิกลับทำท่าทีเย็นชาคุณนนท์ครับงั้นผมรอคำตอบนะครับ หลังจากที่คุณสมชายจากไป ภูมิก็ถามคุณนนท์ผู้ชายคนนั้นเขาจะทำอะไรคุณแม่ครับ ใจเย็นๆสิภูมิ แม่บอกแล้วว่าจะปฏิเสธ แต่ถ้าเขายังตามตื้ออยู่แบบนี้จะทำยังไงครับ อาจจะทำให้ความสัมพันธ์ของเราถูกเปิดเผยได้นะครับ ความกังวลของภูมิเป็นเรื่องจริง เพราะคุณสมชายอาจทำให้ความลับของพวกเขาตกอยู่ในอันตราย แล้วเราจะทำยังไงดีล่ะ คุณนวลก็เริ่มกังวล คุณแม่ต้องปฏิเสธเขาให้เด็ดขาดครับ แล้วภูมิก็มองคุณนวลและพูดว่าผมจะไม่มีวันยอมแพ้เรื่องคุณแม่เด็ดขาดจะไม่ยอมให้ผู้ชายคนไหนมาแย่งไป หัวใจของคุณนวลเต้นแรงกับความตั้งใจอันแน่วแน่ของภูมิเธอมีความสุขที่มีผู้ชายที่ต้องการเธออย่างสุดหัวใจเช่นนี้ แต่ในขณะเดียวกันก็รู้สึกกังวล เธอไม่รู้ว่าสถานการณ์ที่ซับซ้อนนี้จะจบลงอย่างไร คุณสมชายไม่ยอมแพ้ง่ายๆ หลังจากถูกคุณนวลปฏิเสธ เขาก็ยังคงวนเวียนอยู่รอบตัวเธอและคอยหาโอกาส ระหว่างนั้นเขาก็เริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติบางอย่าง รถของชายหนุ่มคนหนึ่งที่จอดอยู่หน้าบ้านของคุณนวลบ่อยๆ และเมื่อรู้ว่าชายคนนั้นคือลูกเขยของคุณนวลความสงสัยของเขาก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้น บ่ายวันหนึ่ง ขณะที่คุณสมชายเดินผ่านแถวบ้านของคุณนวล เขาก็ได้เห็นฉากสำคัญเข้าพอดี ที่ทางเข้าอพาร์ตเมนต์ภูมิกับคุณนวลกำลังกอดกันอยู่ ไม่ใช่แค่การทักทายธรรมดา แต่เป็นการกอดที่ลึกซึ้งเหมือนคู่รัก ใบหน้าของคุณสมชายบิดเบี้ยวในทันที นั่นมันอะไรกัน ลูกเขยกับแม่ยายงั้นเหรอ แม้จะเป็นภาพที่น่าเหลือเชื่อ แต่เขาก็เห็นมันกับตาตัวเอง เย็นวันนั้น คุณสมชายโทรหาคุณนวล คุณนวลครับ ขอพบสักครู่ได้ไหมครับ มีเรื่องสำคัญจะคุยด้วย คุณนวลรู้สึกไม่สบายใจกับน้ำเสียงที่ผิดไปจากปกติของคุณสมชายเรื่องอะไรหรอคะ คงต้องคุยกันต่อหน้าครับ วันรุ่งขึ้นที่ร้านกาแฟบรรยากาศระหว่างคนทั้งสองเต็มไปด้วยความตึงเครียด คุณสมชายเป็นฝ่ายเปิดปากก่อน คุณนวลครับ เมื่อวานผมเห็น เห็นอะไรล่ะคะ คุณนวลถามอย่างร้อนรน แต่แววตาของคุณสมชายก็บอกคำตอบได้อยู่แล้ว เห็นคุณอยู่กับลูกเขยของคุณในท่าทางแบบนั้น ใบหน้าของคุณนวลซีดเผือดคุณสมชายคะนั่นมัน คุณนวล ผมไม่ใช่คนโง่นะคะ ผมเห็นกับตาตัวเอง น้ำเสียงของคุณสมชายเริ่มเจือไปด้วยความโกรธ นี่สินะเหตุผลที่คุณปฏิเสธผม เพราะมีความสัมพันธ์แบบนั้นกับลูกเขยไม่ใช่กับลูกสาวตัวเอง คุณนวลไม่สามารถแก้ตัวได้อีกต่อไป คุณสมชายคะ คุณกำลังคิดอะไรอยู่ ทำเรื่องแบบนั้นกับสามีของลูกสาวตัวเองได้ยังไง เสียงของคุณสมชายดังขึ้นเรื่อยๆ จนคนรอบข้างเริ่มหันมามอง ช่วยเงียบๆหน่อยค่ะ คุณนวลอ้อนวอน แต่คุณสมชายไม่หยุด ให้เงียบหรอทำเรื่องน่ารังเกียจแบบนี้อยู่แล้วยังจะให้เงียบอีกเหรอ เคยคิดบ้างไหมว่าถ้าลูกสาวคุณรู้จะเป็นยังไงคำพูดของคุณสมชายทำให้หัวใจของคุณนวลแทบสลาย คุณนวลคิดจะจบเรื่องนี้ไหมครับ หรือจะให้ผมไปบอกลูกสาวคุณเองไม่ได้นะคะ คุณนวลร้องออกมาทั้งน้ำตา แล้วจะทำยังไงครับ คุณสมชายถามอย่างเย็นชา คุณนวลไม่สามารถตอบได้ คืนนั้นคุณนวลเล่าทุกอย่างให้ภูมิฟังอะไรนะครับ ถูกจับได้เหรอครับ ใบหน้าของภูมิขาวซีด เราจะทำยังไงดีภูมิ คุณนวลถามทั้งน้ำตา ถ้าเขาไปบอกพิมพ์ ภูมิก็ตระหนักถึงความร้ายแรงของสถานการณ์ ทุกอย่างอาจจะพังทลายลงได้ คุณแม่ครับ เราคงต้องจบความสัมพันธ์นี้กันแล้วคำพูดของภูมิทำให้น้ำตาของคุณนวลไหลพราก ต้องทำอย่างนั้นจริงๆเหรอ ไม่มีทางอื่นแล้วครับ เราต้องปกป้องพิมพ์ ในวินาทีนั้นทั้งสองต่างก็รู้ว่า ช่วงเวลาที่สวยงามของพวกเขาได้จบลงแล้วหนึ่งสัปดาห์ต่อมาภูมิและคุณนรนนัดเจอกันเป็นครั้งสุดท้าย ที่บ้านของคุณนวลทั้งสองนั่งมองหน้ากันด้วย สีหน้าที่เศร้าซ้อยอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ นี่เป็นครั้งสุดท้ายจริงๆหรอคะ คุณนวลถามด้วยเสียงสั่นเครือ ต้องเป็นอย่างนั้นครับ คุณแม่ เราสองคนก็รู้ดี หัวใจของภูมิแทบจะแหลกสลาย แต่ก็ต้องยอมรับความจริง เพราะการคุกคามของคุณสมชาย ทำให้พวกเขาไม่สามารถดำเนินความสัมพันธ์นี้ต่อไปได้อีก แต่ผมรักคุณแม่นะครับ แม่ก็รักเธอนะ ภูมิทั้งสองกอดกันเป็นครั้งสุดท้าย พวกเขาอยู่ในท่านั้น เนิ่นนานราวกับเวลาได้หยุดหมุนทำให้พิมพ์มีความสุขนะ คุณณรงค์พูดพลางลูบหลังของภูมิ คุณแม่ก็ขอให้เจอคนดีๆนะครับ แต่ถ้างงสองต่างก็รู้ดีว่าไม่สามารถรักใครคนอื่นได้อีกแล้ว ตั้งแต่วันนั้นภูมิก็ไม่ได้ไปที่บ้านของคุณลัวอีกเลย พิมพ์รับรู้การเปลี่ยนแปลงของสามีในทางที่ดีขึ้น พี่ภูมิช่วงนี้ไม่ไปบ้านแม่เลยนะ เมื่อก่อนไปบ่อยจะตาย ถ้าไปบ่อยเกินไปจะรบกวนท่านน่ะ ภูมิฝืนยิ้มตอบ แต่ในใจกลับคิดถึงคุณนวลอยู่เสมอ ทุกคืนเขาจะนึกถึงเธอก่อนนอน และเมื่อตื่นเช้ามา คนแรกที่คิดถึงก็คือคุณนวล คุณนวลก็เช่นกัน ยิ่งอยู่คนเดียวนานเท่าไหร่ ความคิดถึงภูมิก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้น คุณสมชายไม่ได้ติดต่อคุณนวลอีกเลย อาจจะเพราะเขามั่นใจว่าความสัมพันธ์ของทั้งสองจบลงแล้ว หรืออาจจะผิดหวังกับความน่ารังเกียจนั้นก็ได้1 เดือนผ่านไป 2 เดือนผ่านไป สถานการณ์ก็ยังไม่เปลี่ยนแปลง ภูมิระมัดระวังและอ่อนโยนกับพิมพ์มากขึ้น ส่วนหนึ่งเป็นเพราะความรู้สึกผิด และอีกส่วนหนึ่งเป็นความพยายามที่จะระบายความคิดถึงคุณนวลไปที่อื่น พิมพ์ดีใจกับการเปลี่ยนแปลงของสามี พี่ภูมิช่วงนี้เปลี่ยนไปมากเลยนะ อ่อนโยนขึ้นเยอะเลยภูมิยิ้มตอบ แต่เบื้องหลังรอยยิ้มนั้นซ่อนความเจ็บปวดลึกๆไว้ วันหนึ่งพิมพ์เสนอขึ้นมา พี่ภูมิสุดสัปดาห์นี้ไปบ้านแม่ด้วยกันไหม ไม่ได้ไปตั้งนานแล้วนะ หัวใจของภูมิต้นรัว ความคิดที่จะได้เจอคุณนวลอีกครั้งทำให้เขาทั้งตื่นเต้นและหวาดกลัว ได้สิไปกัน สุดสัปดาห์นั้นภูมิและพิมพ์ไปบ้านของคุณนวลด้วยกัน วินาทีที่ประตูเปิดออกและสายตาของภูมิประสานกับคุณนวล เวลาราวกับหยุดนิ่ง แต่ทั้งสองต่างก็แสงทำเป็นไม่มีอะไรเกิดขึ้น มาแล้วหรอลูกพิมพ์ คุณนรนทักทายอย่างระมัดระวังกว่าปกติ สวัสดีครับคุณแม่ ภูมิก็ทักทายอย่างสุภาพ แต่เสียงของเขาสั่น ระหว่างทานอาหารกลางวัน ทั้งสามคนคุยกันอย่างน่าอึดอัด พิมพ์ไม่รู้สึกถึงบรรยากาศที่แปลกไประหว่างคนทั้งสอง แต่ภูมิและคุณนรนต่างก็รู้สึกอึดอัด เพราะคอยแต่จะสนใจกันและกัน ระหว่างทางกลับบ้าน ภูมินึกถึงแววตาสุดท้ายของคุณนวล แววตานั้นยังคงเต็มไปด้วยความรักและความคิดถึง 6 เดือนผ่านไป ความสัมพันธ์ของภูมิและพิมพ์กลับมาคงที่ แต่ในมุมหนึ่งของหัวใจของภูมิยังมีคุณนวลอยู่เสมอ คุณนวลก็เช่นกัน ในคืนที่อยู่คนเดียว เธอมักจะนึกถึงความทรงจำกับภูมิและร้องไห้ ออกมาวันหนึ่ง ระหว่างทางกลับจากที่ทำงาน ภูมิบังเอิญเจอคุณนวล เธอกำลังเดินออกมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตและยังคงดูสวยงามเหมือนเดิม สายตาของทั้งสองประสานกัน แต่ไม่มีใครพูดอะไรออกมา เพียงแค่มองหน้ากันอยู่ครู่หนึ่ง แล้วก็เดินจากไปคนละทาง แต่ในช่วงเวลาสั้นๆนั้น พวกเขาก็ได้ยืนยันทุกอย่าง ความรักที่พวกเขามีต่อกันยังคงอยู่ และความเป็นจริงที่ว่าความรักนั้นไม่มีทางเป็นไปได้ก็เช่นกัน ภูมิกลับบ้านไปทานอาหารเย็นกับพิมพ์ แต่ในใจกลับมีแต่ความคิดถึงคุณนวล คุณนวลซึ่งอยู่ในอพาร์ตเมนต์คนเดียวก็กำลังคิดถึงภูมิอยู่เช่นกัน ความรักของพวกเขาจบลงแล้ว แต่ก็ยังไม่จบ มันยังคงลุกโชนอยู่ในส่วนลึกของหัวใจของพวกเขา